บ่มีเมล็ดจังได ผมบ่ได้เอามีดมาครับ เดี๋ยวสิปาดแล้วก็แปะในคลิปนี่แหละให้เบิ่งนำครับเนาะ ผู้เว้าก็บอกชัดแน่บ่ชัดแน่ครับ เมื่อยถางหญ้ามาครับ สวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกคลิปหนึ่งครับ มาเบิ่งผลผลิต ปาดครับ มะนาวยักษ์ไร้เมล็ดครับนี่ เบิ่งความดกเด้อ ชุดนี้ติดดอกยังดกครับ แล้วก็ดอกหอมหอมครับ แต่ว่าน้ำท่วมครับ น้ำท่วมเกือบ 2 เดือนครับในสวนนี่ เฮ็ดให้หล่นไปหลาย อันนี้แก่แล้วครับนี่ อันนี้เป็นมะนาวยักษ์ไร้เมล็ด บ่มีเมล็ดเลยเด้อครับ วิธีขยายพันธุ์ก็ต้องตอนกิ่งอย่างเดียวครับ นี่เบิ่งหน่วย หน่วยครับ ขนาดหน่วยกะ 3-4 หน่วยโลครับนี่ ถ้าเฮาไว้เดียวๆกะ 2 หน่วยโลครับ หรือว่าหน่วยหนึ่งเกือบถึงกิโลครับ ผมลองชั่งเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าเฮาไว้หลายหน่วยเขาจะขนาดเล็กลง ติดหน่วยก็ถือว่าดกครับ พู้นทางเทิงกับแม่นครับพู้น เห็นบ่ครับ ปุ่มนั่นนะ ออกหน่วยเรื่อยๆครับนี่ สังเกตเบิ่งมันจะฮกแฮง เพราะว่าน้ำมันท่วม ผมบ่ได้เข้ามาเป็นเดือนนะครับนี่ หล่นไปก็มี เบิ่งทางนี้ครับ โอ้ แดดสิแฮงจักหน่อยเด้อ ตอนนี้บ่าย 3 ครับ พอดีก่อนเข้าเมือ นี่แซงนี่ไปเบิดแล้ว เสร็จโจร <laughs> นี่ครับ ดอกเขาจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มีกลิ่นหอมครับ เป็นมะนาวยักษ์ไร้เมล็ด บ่มีเมล็ดจักเมล็ด ในนั่นแหละครับ บ่มีในเลย แล้วมุดๆกันครับ นี่ นี่ครับ โอ้ กล้องกับคนก็บ่ไปนำกัน เอามือทายเอาครับ ปุ่มนี่มีห้าหน่วยครับนี่ สี่หน่วย ห้าหน่วย โอ้ อันนี้ก็แก่เด้ครับนี่ เดี๋ยวสิเอาไปปาดให้เบิ่งนำ ผมบ่ได้เอามีดมาครับ เดี๋ยวสิไปปาดให้ชมนำครับเนาะ ว่ามันบ่มีเมล็ดจังใด นี่ครับ ขยายพันธุ์ก็ต้องตอนอย่างเดียว โอ้ย ยุงครับ โอ้ย ทางเทิง ย้อนแสงเด้อ โอ้ย บ่ไหวครับ แสงแฮง เดี๋ยวเอาหน่วยนี่ เดี๋ยวหน่วยนี่ไปปาดให้เบิ่ง ต้องไปปาดอยู่เฮือนพุ้นละ บ่ได้ถือมีดมาครับ นี่ เบิ่งขนาดหน่วย หน่วยนี่ประมาณครึ่งกิโลครับ โอ้ แต่ถือยังบุครับนี่ หน่วยนี่ประมาณครึ่งกิโลพุ้นละครับนี่ โอ้ เอ้า มุดบ่ได้ ติดต้นบักสีดา นี่หน่วย โอ้ นี่ แก่แล้ว แต่พันเอาไปครับ ปลูกประดับได้ครับ ปลูก กินส้มนี่ครับ มันบ่มีเมล็ดนะครับเนาะ ความแปลกคือได้ความแปลกครับ มันบ่มีเมล็ด เบิ่งความดก เบิ่งความดกครับ เสียดายน้ำมันท่วม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับ เดี๋ยวสิเมือเฮือนสิปาดให้เบิ่งครับ บ่มีเมล็ดจังได๋ ผมบ่ได้เอามีดมาครับ เดี๋ยวสิปาดแล้วก็แปะในคลิปนี้แหละให้เบิ่งนำครับเนาะ ผู้เว้าก็บ่ชัดแน่บ่ชัดแน่ครับ เมื่อยถางหญ้ามาครับ อ่ะ ไป ขอบคุณหลายๆครับที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ